ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับ วันนี้คามิวจะมากินข้าวไก่ทอด
แม่แม่ แม่แม่
เออ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะกินไก่ทอดโชว์เลย อ่า อืม กัดข้างๆก่อนลูก กัดข้างๆก่อน เออ กัดตรงนี้ ตรงนี้ อืม อืม อร่อยไหม อ่า ตักข้าวกินด้วยนะ เออ วางไก่ก่อน ตักข้าวกิน ข้าวคำใหญ่ไปเขี่ยออก อืม โอเค อ่า แล้วกัดไก่ต่อ อืม ข้างๆ กัดข้างๆ อืม ได้กินไหม ได้กินไหมลูก เออ กัดข้างๆอีก เออ อ่ะ ตักข้าวกินเลย ไหนข้าวอยู่ไหน ตักข้าวเลย ตักข้าวกินด้วย ตักข้าวอีก โอเค อ่ะ กัดไก่เลย โอ้โห ยำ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  อืม กัดข้างๆเลยลูก โอ้โห เก่งจังเลย เออ กินข้าวด้วย
แม่แม่